สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมในวันนี้นะ วันนี้อยู่กับแตงโมคนดีคนเดิมอีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้แตงโมมีรถดีๆสวยๆนะคะ มารีวิวให้ทุกคนได้รับชมนะคะ รถคันนี้นะคะเป็น Toyota Revo 2.4 Prerunner นะคะ ทุกคนเป็นตัวท็อปเลยนะคะ ได้มาเป็น 4 ประตูยกสูงแบบนี้นะคะ และก็ได้ปี 18 นะคะ ทุกคนเลขไมล์นะคะ บอกเลยน้อยมากนะคะ เลขไมล์60,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ทุกคนสวยๆแบบนี้ปี 2018 เลขไมล์60,000 ใช้งานน้อยมากๆเลยรถประวัติศูนย์นะคะ ทุกคนเข้าศูนย์เช็คระยะทุกๆ 1 ปีนะคะ ใครได้คันนี้ไปโอ้โหสุดๆเลยนะคะ ทุกคนความสบายใจก็มานะคะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นเครื่องนะคะ ช่วงล่างนะคะ โครงสร้างนะคะ โอ้โหทุกคนคันนี้เลยนะคะ บริษัทของเราเนาะรับประกันโครงสร้างนะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้กลับสีกรอไหมอย่างแน่นอนนะคะ รถเราประวัติศูนย์ทุกคันนะคะ สามารถเช็คศูนย์ใกล้บ้านทั่วประเทศได้นะคะ ตรวจเจอนะคะ เรายินดีคืนเงินเต็มจำนวนนะคะ มีระบุไว้ในสัญญานะคะ ตอนนี้เรามีโปรนะคะ ทุกคนโปรคือโปรยังไงนะคะ ออกวันนี้ขับฟรี 90 วันส่งอีกทีปีหน้าเลยนะคะสำหรับรถของเรานะคะ ทุกคนโอ้โห โปรโมชั่นเด็ดๆแบบนี้นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นนะคะ พิเศษนะ 2.79% เท่านั้นนะคะ ทุกคนเผลอๆนะ อาจจะถูกกว่าป้ายแดงเลยด้วยซ้ำนะคะสำหรับเรื่องดอกเบี้ยเนาะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ทุกคนเรามาดูด้านหน้าของคันนี้กันนะคะ ทุกคนด้านหน้าตรงกระจังหน้าของเขานะคะ จะเป็นสีดำนะคะล้อมรอบสีเงินโครเมียมแบบนี้นะคะ ป้ายสัญลักษณ์โลโก้ใหญ่ๆแบบนี้เลย มาพร้อมป้ายทะเบียน 7 อไก่พสำเภาอ่ะขออภัยค่ะ 7กไก่รจุฬา5182 กรุงเทพมหานครไม่ใช่งานนะคะ ดูนะคะ หลอดโคมไฟหน้านะคะ โคมไฟหน้ายังแบบใสๆอยู่เลย ใช้งานได้แบบยาวๆไปเลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะคันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ 9,000 บาทเท่านั้นนะคะ ทุกคนโอ้โหสวยๆแบบนี้อ่ะบอกราคากันหน่อยนะคะ ราคาตั้งขายคันนี้อยู่ที่ 550,000นะคะ 9,000นะคะสำหรับรถคันนี้เนาะไฟตัดหมอกมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องไปติดไม่ต้องไปใส่เพิ่มเลยนะสำหรับเรื่องไฟตัดหมอกนะคะ ไฟนงไฟหน้านะคะ พร้อมๆเลยนะคะใสๆแบบนี้สวยๆแบบนี้นะคะช่องรับลมด้านหน้านะคะ ทุกคนยังแบบใหม่ๆอยู่เลยนะคะ ด้านหน้านะคะ ทุกคนด้านหน้าก็คือก็มีแบบว่ารถมันยังไม่ล้างเนาะรถเพิ่งเข้ามานะคะ ทุกคนก็จะมีแบบร่องรอยอะไรนิดๆหน่อยๆนะคะ ดูนะของแท้ของเดิมนะ ทุกคนตรงด้านหน้านี่เนาะและก็เส้นตรงๆด้านข้างนะคะ เส้นตรงด้านข้างยังตรงๆอยู่เลยนะ ไม่มีรอยลักยงลักยิ้มใดๆเลยนะคะอ่ะมาดูในส่วนของขอบล้อกันบ้างนะคะ ซุ้มล้อนะคะล้อเป็นขอบล้อ 17 นะคะ ทุกคนได้มาเป็นล้อแม็กเดิมล้อแม็กแท้จากโรงงานนะคะ ทุกคนยางนะคะ ใช้งานได้ยาวๆอยู่เนาะทุกคนสวยๆแบบนี้นะคะ และก็ดูนะคะ ทุกคนดูโช้คดูช่วงล่างนะคะ ทุกคนโช้คแท้โช้คเดิมจากโรงงานนะคะสำหรับคันนี้เนาะดูนงดูน็อตนะคะน็อตแท้น็อตเดิมนะคะ อย่างแน่นอนนะคะ กระจกข้างเป็นกระจกข้างพับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวติดมาให้แล้วเรียบร้อยตรงนี้นะคะ ดูนะเป็น Hilux Revo นะคะ อันนี้สติกเกอร์ตรงนี้นะเขาเพิ่งลอกออกนะคะ ทุกคนเป็นรถสำนักงานนะคะ ทุกคนอันนี้ก็คือเดี๋ยวช่างเขาทำความสะอาดให้อีกรอบนึงไม่เห็นรอยอันนี้แน่นอนนะคะแตงโมมั่นใจได้เลยนะคะ เดี๋ยวร่องรอยตรงนี้เดี๋ยวทาง ของเรานะคะ เก็บรายละเอียดให้นะคะร่องรอยตรงนี้เนาะแล้วก็ที่จับเปิดประตูจะเป็นสีเดียวกันกับ ที่จับเปิดประตูจะเป็นสีเงินโครเมียมนะคะ ทุกคนมีร่องรอยบ้างเล็กน้อยตามการใช้งานนะคะ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ เดี๋ยวตรงนี้เก็บงานให้นะคะ ทุกคนตรงนี้เนาะเดี๋ยวเก็บงานให้อีกรอบนึงนะคะ ส่วนกระจกนะคะ ทุกคนกระจกเป็นกระจกแท้กระจกเดิมจากโรงงานนะคะ ยังมีแบบปั๊มสติกเกอร์แบบตาโรงงานมาอยู่เลยนะคะสวยๆแบบนี้เนาะสำหรับคันนี้นะคะอ่ะดูน็อตนะคะ ทุกคนน็อตเป็นน็อตแท้น็อตเดิมจากโรงงานนะคะ ทุกคนไม่มีร่องรอยการขยับไม่มีไขใดๆเลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะส่วนเบาะนะคะ ทุกคนได้มาเป็นเบาะหนังนะคะ ทุกคนเบาะหนังสีดำสวยๆแบบนี้นะ และก็ก่อนจะไปดูด้านในนะคะ ทุกคนมาดูตรงนี้กันบ้างนะคะ ทุกคนอ่ะเดี๋ยวแสงอาจจะเยอะไปหน่อยเนาะเดี๋ยวปรับแสงแป๊บนึง อ่ะนี่เลยนะคะ กระจกนะคะพับอัตโนมัติ1อันนะคะ ปุ่มระบบเซ็นทรัลล็อกใช้งานได้ปกติเลยนะคะอ่ะพับกระจกไฟฟ้าอยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็ด้านในนะคะ มันจะเป็นโทนสีดำตัดมากับสีเงินโครเมียมแบบนี้นะคะ อ่ะบอกเลยนะทุกคนพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ ทุกคนสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดูเนาะคันนี้เป็นระบบเกียร์ออโต้เนาะ อ่ะดูนะ ดูทุกคนดูเลขไมล์คันนี้นะคะ ทุกคน เลขไมล์63,912 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ได้มาเป็นจอ Android แล้วเรียบร้อยนะคะ ทุกคนสัมผัสได้นะสำหรับอันนี้นะสัมผัสได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ เป็นระบบเกียร์ออโต้เนาะทุกคนโอ้โหดูนะ ไฟนะไฟใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ไฟด้านบนเนาะ นี่สวยๆเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ ทุกคนแบบร่องรอยอะไรนู่นนี่นั่นนะคะ แบบของเรานะเดี๋ยวเราเก็บรายละเอียดให้นะคะร่องรอยด้านบนนะคะ ทุกคนไม่มีร่องรอยใดๆเลยนะคะร่องรอยการจงการเจิมใดๆไม่มีนะคะสำหรับคันนี้เนาะที่วางแขนของเขานะคะ จะเป็นเบาะหนังนะคะ อาจจะเป็นหนังนะ ใส่ของเก็บสัมภาระได้เลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะสวยๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังนะคะ ทุกคน เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังเนาะ อ่ะด้านหลังห้องผู้โดยสารเลยนะคะ ด้านหลังห้องผู้โดยสารจะได้มาเป็นเบาะหนังเหมือนกับด้านหน้าเลยนะคะและกว้างๆแบบนี้นะคะ ออกรถกระบะยังไงเหมือนได้รถเก๋งอีกคันหนึ่งนะคะ ทุกคนเป็น4ประตูกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ นั่งสบายๆกันไปเลย ไม่ว่าจะเป็นคนขับคนนั่งนะคะ ทุกคนโดยทรงผู้โดยสารนะคะอ่ะดูนะซุ้มล้อด้านล่างแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ทุกคนดูนะใต้ซุ้มลงซุ้มล้อนะคะ ทุกคนโอ้โหสวยๆเลยนะสำหรับคันนี้เนาะไม่ต้องห่วงเลยนะคะ รถสำนักงานนะคะ เข้าศูนย์นะคะ ทุกคนเข้าศูนย์ทุกๆ1ปีนะคะ เช็คระยะทุกๆ1ปีเลยนะคะอ่ะด้านหลังนะคะ ทุกคนดูด้านหลังกันเนาะด้านหลังของรถคันนี้นะคะ ทุกคนมีที่เหยียบขึ้นมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ สัญลักษณ์โลโก้ยังอยู่ครบๆอยู่เลยนะคะสำหรับคันนี้ติดแคลรี่บอยมาแล้วเรียบร้อย สมมุติว่าลูกค้าท่านไหนนะคะ ไม่อยากได้แคลรี่บอยไปด้วยนะคะ เดี๋ยวทางเราถอดให้นะคะสำหรับแคลรี่บอยเนาะ เดี๋ยวเปิดให้ดูเนาะ มันต้องเปิดสองมือนะทุกคนแป๊บหนึ่ง อ่ะ นี่เลยนะ แคลรี่บอยด้านหลังนะคะ ทุกคนดูนะว่าแบบ liner ของเขานะคะ ยังแบบว่าใหม่ๆอยู่เลยนะคะ แถมติดแคลรี่บอยมาแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับว่าแบบจะไปขนของแบบนี้นะคะ ด้านหลังไม่เปียกอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่ามีแคลรี่บอยแล้วเรียบร้อยสำหรับคันนี้เนาะสำหรับใครนะลูกค้าท่านไหนที่ไม่อยากได้แคลรี่บอยนะคะ เราถอดให้ได้นะคะ ทุกคนขอแจ้งความจำนงมานะคะ ว่าไม่อยากได้นะคะ อยากให้ถอดออกนะคะ บอกแตงโมได้เลยนะคะ เดี๋ยวแตงโมถอดให้นะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านหน้าห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ว่าห้องเครื่องคันนี้จะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวขอเวลาเปิดสักครู่หนึ่งนะคะ มาค่ะทุกคนมาต่อกันที่ห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่องเป็นเครื่อง 2.4e p r e n e r นะคะ ตัวนี้นะคะ ถือว่าเป็นตัวท็อปเลยนะคะ มีฝาครอบเครื่องมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้เนาะและก็ดูนะร่องรอยแต้มจุดแต้มสีของโรงงานนะคะ ทุกคนยังมีอยู่ครบๆอยู่เลยคันนี้อย่างที่บอกนะคะว่าเลขไมล์เพียง 60,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ทุกคนปี 2018 เลขไมล์ 60,000 เข้าศูนย์ทุกๆระยะเลยนะคะ ทุกๆ 1 ปีนะเช็คศูนย์ทุกระยะนะคะ ทุกคนและก็แบตเตอรี่นะคะ เดี๋ยวทางเราเช็คให้นะคะ เรื่องแบตเตอรี่เนาะเดี๋ยวทางเราเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ด้วยนะคะ ดูแลในส่วนเรื่องนี้ด้วยนะสำหรับใครนะคะที่อยากได้นะคะ ตัวกระบะนะคะรีโว4ประตู 2.4e p i l n e r ตัวนี้นะคะ สามารถติดต่อแตงโมกันเข้ามาได้เลยที่ 0933585571 นะคะ หรือว่าเข้ามาดูที่บริษัทได้นะคะ ที่เพชรยนต์เสรีไทย 68 แยกที่ 1 นะคะ เปิดทำการทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะคะ ไม่มีวันหยุดเลยนะ เปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะคะสำหรับใครนะที่อยากเข้ามาหลัง 6 โมงเย็นสามารถนัดแตงโมได้ก่อนนะคะ เดี๋ยวแตงโมอยู่รอคอยบริการนะคะอ่ะนัดกันได้เลยนะ ส่วนต่างจังหวัดอยากเป็นเจ้าของคันนี้ทำยังไงนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ ต่างจังหวัดเรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านนะคะ และก็มีรถสไลด์ส่งถึงหน้าบ้านเช่นกันนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องกังวลว่าอ๋อผลอนุมัติออกมาจะมารับรถยังไงนะคะ เพราะว่าอยู่ไกลเนาะเรามีรถสไลด์วิ่งส่งเลยนะคะ ทุกคน อ่ะก่อนจากกันนะคะ ทุกคนแตงโมฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะ กดแชร์เนาะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปที่แตงโมจะนำรถดีๆ สวยๆ มารีวิวให้ทุกคนได้รับชมอีกนะคะสำหรับวันนี้แตงโมขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ